ยแปลงของเราทุกแปลงออกไปหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วัสดุ ที่ทำให้มีคุณภาพได้นะครับ เราไปหมักปุ๋ยชีวภาพกันนะครับ เอาแค่นี้นะครับค่ำแล้วมืดแล้วครับ ไปก่อนนะครับ คัดตกเกรดนะครับ คือลอดตาข่ายแล้วที่เรา ครับ เพื่อนๆครับเมื่อนี้กะ เฮากะ ได้ซอยมะม่วงเขียวเอาสายพันธุ์ไว้เฉยๆแล้ว ที่มันส่งได้เยอะๆก็คือเขียวเสวย แล้วก็มะม่วงนะครับ เราไม่เอาหมดแล้วครับ ก็เอาแต่ลูกที่ว่าพอดีนะครับ น้ำดอกไม้ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ แล้วก็แก้วขมิ้นนะครับ คงจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า แล้วก็มีมะม่วงโชคอนันต์ครับ โชคอนันต์เรามีเราคัดออกส่งนอกนะครับ แล้วก็มาให้เพื่อนๆ อันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ อันนี้ไม่เอาแล้ว เราจะเอาไป แปลงมะม่วงของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็เก็บไปบ้างแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ก็นิดๆหน่อยๆหลายหลายตะกร้าก็คงจะได้ ประมาณเราคัดออกส่งนอกนะครับ แล้วก็มาให้เพื่อนๆ อันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ อันนี้ไม่เอาแล้ว เราจะเอาไปหลายหลายตะกร้าก็คงจะได้ ประมาณครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่เหลืออยู่มีน้ำดอกไม้พันสีทอง น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับ แล้วก็โชคอนันต์นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่เหลืออยู่มีน้ำดอกไม้พันสีทอง น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับ แล้วก็โชคอนันต์ อากาศดีตอนเย็นนะครับ เพื่อเอาไปทำ หมักปุ๋ยอินทรีย์นะ50 หรือ 60 ตะกร้าหรือเข่งนะครับ แต่โชคอนันต์เราเยอะล่ะครับนี่นะครับที่ คงเหลืออยู่ แต่ ส่วนอื่นๆอย่างงาช้างแดงไม่เยอะนะครับไม่เยอะ เราเหลือไม่เยอะ เราเพื่อนๆ โชคอนันต์เรายังเยอะอยู่นะครับ นู้นเป็นหมดนะครับ แปลงนี้เป็น นี่ รุ่นขนาดนี้นะครับ โชคอนันต์ วัสดุ ที่ทำให้มีคุณภาพได้นะครับ เราไปหมักปุ๋ยชีวภาพกันนะครับ เอาแค่นี้นะครับค่ำแล้วมืดแล้วครับ ไปก่อนนะครับแล้วก็แก้วขมิ้นนะครับ คงจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า แล้วก็มีมะม่วงโชคอนันต์ครับ โชคอนันต์เรามี อากาศดีตอนเย็นนะครับ ครับ โชคอนันต์ แต่โชคอนันต์ตรงนี้เป็นที่ คัดตกเกรดนะครับคือลอดตาข่ายแล้วที่เราแล้วก็มะม่วงแก้วใหญ่บ้านเรานะครับ คงจะมีประมาณนี้ ให้เพื่อนๆไปแล้ว อันนี้มันเป็นผลไม่สวยนะครับมันเป็นลูกเล็กนะครับลูกเล็ก มะม่วงผสมที่หลายหลายตะกร้าก็คงจะได้ ประมาณ ก็ เวลามันมืดค่ำแล้วนะครับเราไม่สามารถไปไกลได้นะครับเพื่อนๆแต่ นะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์4เราก็เหลือกันเยอะอยู่นะครับ ก็คงจะได้ ครับ ทุกอย่างเราเป็น มีคุณภาพหมดนะครับ เราไม่เอาทิ้งนะครับเป็น เพื่อเอาไปทำ หมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ รุ่นขนาดนี้ เป็นหมดครับแปลงนี้ครับ สำหรับแปลงนี้คือโชคอนันต์นะครับเพื่อนๆครับ คัดตกเกรดนะครับคือลอดตาข่ายแล้วที่เรา ให้เพื่อนๆไปแล้ว อันนี้มันเป็นผลไม่สวยนะครับมันเป็นลูกเล็กนะครับลูกเล็ก มะม่วงผสมที่ ก็ เวลามันมืดค่ำแล้วนะครับเราไม่สามารถไปไกลได้นะครับเพื่อนๆแต่นะครับ มะม่วงเสวยออกไปแล้ว มัดแปลงพอดีนะพี่น้อง เขียวเสวยแปลงของเราทุกแปลงออกไปหมดแล้วนะครับวันนี้นะ ก็ เวลามันมืดค่ำแล้วนะครับเราไม่สามารถไปไกลได้นะครับเพื่อนๆแต่นะครับ มะม่วง อากาศดีตอนเย็นนะครับ วัสดุ ที่ทำให้มีคุณภาพได้นะครับเราไปหมักปุ๋ยชีวภาพกันนะครับเอาแค่นี้นะครับค่ำแล้วมืดแล้วครับไปก่อนนะครับ ก็ เวลามันมืดค่ำแล้วนะครับเราไม่สามารถไปไกลได้นะครับเพื่อนๆแต่ นะครับ มะม่วงคัดตกเกรดนะครับคือลอดตาข่ายแล้วที่เรา คัดตกเกรดนะครับคือลอดตาข่ายแล้วที่เราแล้วก็มะม่วงแก้วใหญ่บ้านเรานะครับ คงจะมีประมาณนี้เอาสายพันธุ์ไว้เฉยๆแล้ว ที่มันส่งได้เยอะๆก็คือเขียวเสวย แล้วก็มะม่วง ครับ เพื่อนๆครับเมื่อนี้กะ เฮากะ ได้ซอยมะม่วงเขียวเอาสายพันธุ์ไว้เฉยๆแล้ว ที่มันส่งได้เยอะๆก็คือเขียวเสวย แล้วก็มะม่วง ก็ เวลามันมืดค่ำแล้วนะครับเราไม่สามารถไปไกลได้นะครับเพื่อนๆแต่ นะครับ มะม่วงคัดตกเกรดนะครับคือลอดตาข่ายแล้วที่เราคัดออกส่งนอกนะครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆอันนี้ไม่เอาแล้วนะครับอันนี้ไม่เอาแล้วเราจะเอาไปแล้วก็แก้วขมิ้นนะครับ คงจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า แล้วก็มีมะม่วงโชคอนันต์ครับ โชคนั้นเรามีหลายตะกร้าก็คงจะได้ ประมาณ พอดีกับมะม่วงยำนะครับ เราไปดูกันนะครับผม ครับผมเพื่อนๆครับ นี่คือ ครับ ทุกอย่างเราเป็น มีคุณภาพหมดนะครับ เราไม่เอาทิ้งนะครับเป็น หลายตะกร้าก็คงจะได้ ประมาณแล้วก็แก้วขมิ้นนะครับ คงจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า แล้วก็มีมะม่วงโชคอนันต์ครับ โชคนั้นเรามีเพื่อนๆ โชคอนันต์เรายังเยอะอยู่นะครับ นู้นเป็นหมดนะครับแปลงนี้เป็น นี่ รุ่นขนาดนี้นะครับ โชคอนันต์ ให้เพื่อนๆไปแล้ว อันนี้มันเป็นผลไม่สวยนะครับมันเป็นลูกเล็กนะครับลูกเล็ก มะม่วงผสมที่ เอาสายพันธุ์ไว้เฉยๆแล้ว ที่มันส่งได้เยอะๆก็คือเขียวเสวย แล้วก็มะม่วงคัดตกเกรดนะครับคือลอดตาข่ายแล้วที่เรา วัสดุ ที่ทำให้มีคุณภาพได้นะครับเราไปหมักปุ๋ยชีวภาพกันนะครับเอาแค่นี้นะครับค่ำแล้วมืดแล้วครับไปก่อนนะครับ ครับ ทุกอย่างเราเป็น มีคุณภาพหมดนะครับ เราไม่เอาทิ้งนะครับเป็น พอดีกับมะม่วงยำนะครับ เราไปดูกันนะครับผม ครับผมเพื่อนๆครับ นี่คือ ให้เพื่อนๆไปแล้ว อันนี้มันเป็นผลไม่สวยนะครับมันเป็นลูกเล็กนะครับลูกเล็ก มะม่วงผสมที่เสวยออกไปแล้ว มัดแปลงพอดีนะพี่น้อง เขียวเสวยแปลงของเราทุกแปลงออกไปหมดแล้วนะครับ วันนี้นะ แปลงมะม่วงของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็เก็บไปบ้างแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ก็นิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆไปแล้ว อันนี้มันเป็นผลไม่สวยนะครับ มันเป็นลูกเล็กนะครับ ลูกเล็ก มะม่วงผสมที่ ก็ เวลามันมืดค่ำแล้วนะครับ เราไม่สามารถไปไกลได้นะครับ เพื่อนๆ แต่ นะครับ มะม่วงนะครับ เราไม่เอาหมดแล้วครับ ก็เอาแต่ลูกที่ว่าพอดีนะครับ น้ำดอกไม้ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์หมัก EM นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็เก็บใส่แล้วนะครับ เพื่อพอดีกับมะม่วงยำนะครับ เราไปดูกันนะครับผม ครับผมเพื่อนๆครับ นี่คือเราคัดออกส่งนอกนะครับ แล้วก็มา